น่าฮักพี่น้อง กำลังเลียมือ กล้องพาสมาชิกมาเข้ากล้องพี่น้อง ต้อนรับส่งท้ายปีเก่า อันนี้เป็นเดือน 11 เนาะ วันที่ 20 กว่าแล้ว เดี๋ยวก็เดือน 12 เข้าดาวแล้วพี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่ โอเคพี่น้อง ดีใจ มื้อนี้ดีใจ โอ้ย ลม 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 ก็คือบ่าวเบมาแล้วเห็นหมูเกิดแล้ว 3 โตนะพี่น้องเนาะ กล่าวทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทั้งสองฝั่งลาวไทยสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเบ400 เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง และตอนนี้เฮาอยู่ในช่องช่างรถจักรมักกะเสด สำหรับมื้อนี้นะพี่น้อง บ่าวเบก็อยู่สวนคือเก่า แล้วก็บ่าวเบสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมูพี่น้อง หมูกำลังสิเกิดลูกนะพี่น้องเนาะ คือเฮาก็ห่างหายไปโดนเติบเกี่ยวกับคลิปหมูพี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่ต้มอาหารหมูเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิต้มมันสำปะหลังหรือว่าต้มบอนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือบ่าวเบกำลังเกือหมู และพอดีเห็นหมูกำลังเกิดลูกพี่น้อง ก็เลยสิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้บ่าวเบพี่น้องเนาะ โอเค มาหาเบิ่งหมูพี่น้อง ว่ามื้อนี้บ่าวเบสิได้หมูจักโตเนาะ พามาเบิ่งหมูเกิดลูกพี่น้อง เกิดช่วงตอนแลงเนาะ บ่าวเบหากะเฮ็ดคอกไก่พี่น้อง เฮ็ดคอก แปลงคอกไก่เนาะ พอดีกลับมาเห็นหมูเพิ่นเงียบ ปกติเพิ่นฮ้องตลอด อันนี้เกิดเลย 3 โตนะพี่น้องเนาะ อยู่พุ้นตัวหนึ่ง ตัวสีขาวนี่ นี่สองพี่น้อง นี่ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นี่หากะหลุดออกกินนี่พี่น้อง บ่าวเบเบิ่งก็ได้ว่าสิได้ 3 โตเนาะ อันนี้เป็นตัวที่ 4 พี่น้องเอ้ย หลุดออกกินนี่ บ่ทันถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ตอนแลงเนาะ บ่าวเบก็กำลังเกือหมู ใส่ต้มบอนแล้วพี่น้อง เกือหมูกะพุ้นเนาะ อยู่ทางนอกพร้อม กำลังกินนาต้มบอนพี่น้อง ส่วนทางในนี่เกิดลูกแล้วพี่น้อง ถ้าโดนเติบนะ ผู้หงายท้องบางง่างพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ไคแน่แต่เพิ่นบ่แฮพี่น้อง เพิ่นบ่ฮ้ายพี่น้องเอ้ย คันแม่นหมูใหญ่บางแล้วนี่เนาะ โอ้ เข้าใกล้ก็บ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ ยังมีเมือกติดเพิ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ สองตัวนี่มันออกก่อนพี่น้อง แข็งแฮงอยู่ โอ้ เบิ่งสายแฮเพิ่นติดกับอันนี้ ติดกับเฟืองพี่น้องเอ้ย ยังมีสายแฮเนาะ ตาม ตัวนี้ก็แยกออกมาจากแม่เพิ่นก่อนเนาะ จากแม่เพิ่นเต็งพี่น้อง นี่หากะหลุดออกที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบก็สิซอมเบิ่งว่าสิได้ อู้ หายเลยพี่น้อง จับเพิ่นเนาะ เพิ่นเกิดลูกกันยังบ่ทันอยากกินต้มบอนนะพี่น้องเนาะ อาหารที่เอาให้ก็ยังบ่ทันอยากปานใด นี่โอ้ยตัวนี้พยายามย่างอยู่พี่น้องเนาะ นี่เด้หมูน้อยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วสมาชิกใหม่ เกียร์มาตอนหับข่าวดาวนะพี่น้องเนาะส่งถ่ายปีเก่า ได้สมาชิกใหม่ตอนนี้แม่น4โต ก็ยังลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิได้จักโตเนาะสำหรับแม่นี่ แม่นี่ก็ท่าโดนเติบพี่น้อง จนสิเข้าเดือนหนึ่งเพราะว่าท้องเพิ่นใหญ่แห้งแล้วก็เบิ่งคือโตอื่นเนาะ คือแม่ขาวนี่อยู่นอกนี่เด้ บางแล้วนี่ออกแม่ขาวนี่เกิดนะคือเพิ่นนะท้องเพิ่นตึงแล้วก็ บอนอวัยวะเพศของเพิ่นตึงเนาะ เริ่มมาคิดว่าสิเกิดลูกแล้วประมาณ2มื้อบ่เบเอาเข้าก็เกิดเลย ส่วนอันนี้บัดอวัยวะเด้ อวัยวะเพศเพิ่นเนาะตึง ตึงแล้วบัดนี้ เอ้า เอ้ย <laughs> ตกใจมันตึงนะพี่น้องตึงแล้วบัดนี้ ค้างไว้ก็2ทิศ3ทิศ อุ้ย ฮะ ตีนเพิ่นบอกโอ้ยตีนหมูพี่น้อง <laughs> คิดว่าหัวหมูเนาะ มาอย่าได้อย่าไปคบเจ้าของเลยหลาย ก็บ่ฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ อันนี้แม่นโตแม่เบิด3โตพี่น้องอยู่นี่เกิดใหม่นี่เนาะ อันนี้คือ สิมาลองจองจอยแท้พี่น้อง อุ้ยเต็งเต็งเต็งลูกเต็งลูก ลูกห้องอยู่อีกเนาะยังบ่ขึ้นอยู่ เอาจับขึ้นมาซะ เกิดตำลังหาจากใหญ่กว่านะพี่น้องเนาะจากใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้บ่อยากแข็งแรงไปได้พวกมึง นี่พวกเกิดตำลังกินนี้ออกกินนี้ แข็งแรงกว่าตัวที่เกิดก่อนนะ ห่าวหันนะพี่น้องเนาะส่วนตัวนี้ยังบ่ปานใด หมูบาเบ้นี่ทุกโตพี่น้องถ้าเกิดมาคือต้องมีโต มาลองจังจอยตัวหนึ่ง คือแม่ขาวสุดแล้วนี่คือมันตาบอดตัวนึงมันพี่น้องเนาะ คือได้ทายให้เบิ่งหั่นละ ส่วนอันนี้เบิ่งอะ <laughs> ลูกวัวแพะพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้แข็งแรงพี่น้อง สงสัยอากำลังสิเกิดอีกพี่น้อง มาดุดเลย อันนี้มาบ่ทันเนาะยันเพิ่นนะ เต็งลูกแล้วหรือบ่แหละ ยันเกิดมาแล้วนะพี่น้องเอ้ย อย่ามาสวบแขนเจ้าของได้อ โอ้ยเอ้ยตัวแข็งแห้งก็แข็งแห้งอยู่อันตัวน้อยๆนี่บ่แข็งแห้งพี่น้อง โอ้น้อยกว่าหมูแท้ เกิดก่อนเนาะเบิ่งตัวผู้หรือตัวแม่ ตึ๊บ แม่ปะ ผู้เนาะตัวนี้พี่น้อง ห้องแล้วห้องแล้ว คือสิเบิดแล้วบ่พี่น้อง เพิ่นย่างไปหาลูกเพิ่นแล้วเนาะคือสิเบิดแล้วบ่ เดี๋ยวขลุ่นหาพี่น้องยันเพิ่นนะเกิดแล้วเพิ่นเต็งลูกเพิ่นนะ ก็ถือว่าปลอดภัยเลยพี่น้องเนาะ เกิดชุดนี้ก็ยังบ่มีตัวสูญเสีย อู้มาอีกแล้วพี่น้องนี่พี่น้องอุ้ยจังหวะเกิดนะพี่น้องเนาะ ตกลงแล้วพี่น้องเลยอุ้ยอีกตัวหนึ่ง5ตัวพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอู้ลากเลยเนาะ ขาดเองบ่เนาะ อุ้ยทำไมบอเบ้จับนี่มันสิบ่ครบกับมือบอเบ้บ่ โอ้ขาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ จังหวะที่เพิ่นเกิดลูกก็คือตัดการตัดสายแห่ของงาหมูก็คือ เพิ่นดึงลากให้ขาดเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวๆเนาะเกิดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวที่5สมาชิกใหม่ตัวที่5พี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หรือแม่ เดี๋ยวถ้าแม่เพิ่นอารมณ์ดีก็จังหน่อยหนึง สิจับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพยายามดุดดินพี่น้อง ใช่แหละผู้ <laughs> ตัวน้อยน้อยสุดเอาเพิ่นเกิดตัวที่3เนาะ เป็นตัวที่3แต่ว่าบ่แข็งแรงซ้ำนี่นี่4ตัวที่4นี่หัวดอนนี่ ตัวนั้นอีกเกิดใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ก็คือ5ตัว จังซี่เลยพี่น้องเวลาหาบ่อยู่เนาะมันเกิดฮะเกิดลูกเองฮะ และเวลาดุดแล้วยามันทมเอาดินทมไปนี่ฮะแล้วหาบ่อยู่แล้วก็หมูแม่ก็นอนเต็งเลยฮะนะ มันก็สิสูญเสียนะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีบ่าวเบ้ก็ยังบ่ทันเข้าเมืองมื้อนี้ก็ว่าสิเข้าไปเอาว่า ไก่เขาเอาไก่อยู่ในเมืองเนาะไก่ไข่ฮะออกมาอยู่สวน ตอนนี้ก็อยู่ถ่ายพี่น้อง ว่าสิเกิดเป็นโตที่6หรือบ่พี่น้องเอ้ย ถ้าตัวนี้เกิดเป็น6นี่ถือว่า โอเคพี่น้องคูณอยู่ แต่ละโตเกิดแต่4โตเนาะบางทีก็3โต เกิดมาแล้วก็ตายพร้อมโอ้โหเดี๋ยวเอาขี้ดินออกจากคูดังเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องหมูเกิดใหม่ก็เกิดกินนี่ สุดยอดเลยพี่น้องนี่ น่าฮักพี่น้อง กำลังเลียมือ ตอนนี้ได้ละ5โตนี่พี่น้องเนาะ พามาเบิ่งตัวที่3ตัวที่มันเกิดตัวที่3เนาะแต่ จอยก็มู น้อยก็มูพี่น้อง อู้หมูทางนอกกัดแควจะกวดกวดพี่น้องเอ้ย เราเบรกกับเกลือเข้าบ่แห้งแล้วเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง ตัวนี้ดอนสีดอนคักพี่น้องนี่ กำลังหนาวสั่นนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่เพิ่นก็กำลังบิดท้องอยู่ ก็ยังลุ้นอีกพี่น้องบางทีได้6โตกัน6โตถือว่าโอเคพี่น้องคือบาเบ้ได้บอกไปว่า หมูบาเบ้นะมันมักเกิดประมาณ4โตนะพี่น้องเนาะ ก็คือ พ่อพันธุ์ก็เป็นลูกของมันเองพี่น้องก็เลย หมูก็เลยเกิดลูกน้อยประมาณนั้นตอนนี้บาเบ้ก็กำลังซีเอาพ่อพันธุ์ตัวอื่นมาเนาะ มีหมูหมูก็เลี้ยงหมูคือกันก็เลยสิเอาพ่อพันธุ์นำเพิ่น หมูเพิ่นน่ะเกิดลูกลูกดุแล้วก็ดกน้องเลย เกิดหลายเนาะ6โตขึ้น7โต9โตเพิ่นก็เคยเกิดได้ช่วงนั้นก็เลยอยากได้แนวพันธุ์เพิ่น นี่สำหรับหมูบาเบ้ หมูหน่อยพี่น้อง นี่ อันนี้คือเกิดที่นี่เนาะ สายแหยาวๆนี่ นี่ พามาแนมกล้องพาสมาชิก มาเข้ากล้องพี่น้องตอนทับ ส่งท้ายปีเก่าอันนี้เป็นเดือน11เนาะวันที่20กว่าแล้ว เดี๋ยวก็เดือน12เข้าดาวเลยพี่น้อง ตอนรับสมาชิกใหม่ โอเคพี่น้องดีใจวันนี้ดีใจ มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องหมูหาโตลูกหมูหาโตเนาะตอนนี้แม่เพิ่นกำลังนอนอยู่ <laughs> นี่พี่น้องหมูสมาชิกใหม่หาโตเนาะ อุ้ยลม ก็คือบาเบมาแล้วเห็นหมูเกิดแล้ว3โตนะพี่น้องเนาะ3โตนะคือซีเมนนะ บอตัวดอนกับตัวนี่เกิดก่อนพี่น้อง ก็คือมาเห็นนะดอนเนี่ยหมูดอนเนาะหมูนี่แล้วก็ตัวน้อยตัวจ้อยนี่ คือซีเมนนะอันนั้นเป็นตัวที่หนึ่งเลยพี่น้องสบอกกับตัวนี้ตัวที่หนึ่ง หนึ่งสองเนาะสามตัวที่สามเนี่ยเกิดมาตำลังดีแต่ว่าตอนบาเบ้มาก็คือมันยังมี ธงหุ้มมันนะพี่น้องเนาะหุ้มอยู่ก็เลยเห็นตัวนี้เป็นตัวที่สามแต่ก็จ้อยแห้งเลยเบิ่งนี่น้อยกว่าหมูเนาะ ตัวที่สี่ก็คือตัวหัวขาวนี่ นี่หัวขาวนี่เนาะหัวขาวนี่แต่ก็ใหญ่กว่านี่ ตัวที่ห้าล่าสุดที่ออกมาคือตัวนี้พี่น้องยังมี เหยื่อหุ้มอยู่เนาะหุ้มหัว ตอนนี้ก็คือยังให้แม่เพิ่น นอนอยู่นี่ก่อนพักก่อนเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกิดอีกหรือบ่นะ มันคอยเกิดเป็นช่วงเป็นช่วงนะพี่น้องเนาะ บางก่อนนี่แบะเกิดลูกวันนี้หมูเกิดลูกก็ถือว่าโอเคพี่น้อง พวกนั้นแม่นนอนอยู่พี่น้อง <laughs> ตัวที่ยังเหลือนะพี่น้องเนาะเหลืออันหมูน้อย2ตัวแล้วพี่น้องก็คือได้ปล่อยออกเพราะว่าเพิ่นกินฮีดวางแล้วนี่เนาะกินฮีดอยู่บ้านตะยงก็ให้พี่น้องแน่แล้วก็ให้อาจ้วยเนาะอาจ้วยอยู่เฮือนเพิ่นเฮ็ดฮีดนี่แล้วก็ได้มาใหม่พี่น้องอันนี้ยังท่าอยู่ท่าเบิ่งเพิ่นก่อนแล้วบ่แล้วบ่าวเวจังสิเอาเพื่องมาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะต้องอยู่สังเกตก่อนอยู่จักหน่อยนึงถ้าว่าบ่เกิดลูกก็อย่าพี่น้องจะเอาเฟืองมาให้เพราะบ่าวเบก็สิเข้าไปเอาไก่นะจะเอาไก่ไข่ออกมาอยู่สวนพี่น้องเอ้ยหากระแปงคอกแล้วเนาะแปลงคอกแล้วแล้วมาเกลือหมูก็เลยเห็นเพิ่นนะกำลังเกิดลูกพี่น้องตอนนี้กำลังนอนพักเนาะก็ใครแต่เห็นคือบ่เบ้เว้าแหละญาตินาเพิ่นนอนเต็งจังซี่นะเบิ่งมนกันอยู่พี่น้องอุ้ยอยากหนาวแห้งเลยหนาวแห้งเลยพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดใส่แฮพันดังไปเลยอู้นอนเต็งตัวน้อย <laughs> คักๆพี่น้องดีใจแฮงเบิ่งงาใบหน้าแม่เพิ่นนอนพักเมื่อยพี่น้องเนาะตัวนี้มันล่มมาลุกพุกพาดพี่น้องดึงใส่แห่เพิ่นถึกน้องถึกเอื้อเหยียบหมดแล้วโอ้ยโอ้ย <laughs> เขาแห้งมามุ่นใส่พี่น้องเอ้ยเอ้ยหมายถ้าเฮาตัดใส่แห่เพิ่นให้สั้นลงนี่สิมีปัญหาบ่พี่น้องบ่มีดอกเนาะปกติหมูเกิดมาบ่แล้วมันก็อันนั้นอยู่แล้วใส่แห่มันก็อันนั้นแต่บ่ว่าเพิ่นเกิดเป็นแม่บ่นี่รุดเอาจังซี่คันสิป้อนลงก็จะเพิ่นเต็งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาเบไปเอาเพื่องมาก่อนพี่น้องเอาเพื่องมาทิ่มให้เนาะตอนนี้แม่เพิ่นกับมนเขาอยู่ในเฟืองที่บอเบเอามาให้พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเอิ้นลูกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวนี้ก็ยังบ่แข็งแรงอยู่พี่น้องตัวที่3นี่เนาะบอเบย่านนะเอาไปอยู่นำกันแล้วยังเพิ่นเต็งพี่น้องเด้บอเบเพิ่นว่าสิเข้าเมืองตรงนี้พี่น้องเข้าไปเอาเครื่องเนาะ อ๋อเบิ่งกำลังไปนะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเกิดแต่5ตัวถือว่าโอเคพี่น้องบ่าวเบสิเอาลงให้แล้วเนาะ อย่าให้เพิ่นแปลง บอนอยู่บอนนอนก่อนเนาะให้แม่เพิ่นแปลงบอนอยู่บอนนอนก่อนแล้วจังจับเข้าไปพี่น้อง ตัวนี้ให้คือสิบ่รอดพี่น้อง <laughs> แต่คือสิไว้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นก็เคยเกิดมาและเคยเป็นแบบนี้อยู่เนาะมันก็มีตัวรอดอยู่ นี่ ใส่แห่เพิ่นก็ยังบ่ขาดพี่น้องตัวอื่นขาดไปแล้วนี่ เอาเนาะมีแต่ค่อยจับเข้าไป นี่เพิ่นกำลังแปลงบอลอยู่เนาะ ว้ายอย่าไปคบมือกันนะ คบมือนี่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เอาไป ตัวที่แข็งแรงเข้าไป เอา หาตัวพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบอบบี้กาชีเข้าเมืองก่อนพี่น้อง ไปเอาเครื่องเนาะกับสิเอาไก่ออกมา เอา เป็นห่วงแต่โต น้อยแหละ ตัดใส่ให้ใช่บ่พี่น้องเนาะ บาเบกะบ่เชี่ยวชาญพี่น้อง เพราะว่าหมูเกิดแต่ละเทื่อมันบ่ทันคือบาเบเว้าเนาะ ก็คือคันเพิ่นเกิดแล้วก็เกิดตอนกลางคืนไปซั่นหั้นนะ โอเคเอาเข้ามาอยู่นำแม่ นี่อันนี้ก็อยากไปคือกันพี่น้อง ใส่แห่เพิ่นนี่ ตัวอื่นก็ขาดก็บ่เป็นหยังเนาะ เอามีตัดใช่บ่พี่น้อง โอเค มีแต่ปะให้เพิ่น กินนมเนาะหากินนมแม่นะพี่น้องเนาะคือสิเกิดได้แต่5โตพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอาลูกเพิ่นกินนมแล้ว เดี๋ยวจะมาสังเกตใหม่เนาะ เดี๋ยวบาเบ้อัปเดตให้ สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่สิเข้าเมืองพี่น้องบาเบ้ก็สิเข้าเมืองก่อน เนี่ยเป็นห่วงแต่ตัวนี้แหละที่บาเบ้เว้าเนาะ โอเคมื้อนี้ได้สมาชิกใหม่5โตพี่น้อง คำคูณคำคูณ มาคำมาคูณเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยมาฮอดพี่น้อง <laughs> มุนมาได้จังใด พี่น้องก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บาเบ้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่กับเรื่องของหมูพี่น้องสำหรับมื้อนี้บาเบ้ขอกล่าวคำว่าสบายดี